ลำดับต่อไปจะเป็นการติดตั้งชุดภายนอก หากต้องการติดตั้งกับพื้น ให้วางบนขายางรองแท่นเครื่อง หรือหากต้องการติดตั้งโดยยกสูงจากพื้น ก็ควรจะมีการวางบนขาแขวน ขั้นตอนการตัดท่อ ให้วัดระยะห่างระหว่างชุดภายในและชุดภายนอก และคีบท่อสายทำความเย็นออกเป็นเส้นตรง ซึ่งท่อที่ดีควรมีฉนวนของทั้งสองท่อแยกออกจากกัน เริ่มตัดท่อด้วยคัตเตอร์ให้ความยาวที่ต้องการ โดยเผื่อความยาวเล็กน้อย ไม่ควรปรับใบมีดของคัตเตอร์ให้กดลงบนท่อทองแดงแรงมากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดครีบด้านในของท่อที่ตัดด้วยน้ำหนักที่พอดีจะไม่จำเป็นต้องใช้รีมเมอร์ เพื่อลดครีบที่เกิดขึ้น แต่หากจำเป็นต้องใช้รีมเมอร์เพื่อลดครีบให้เอียงปลายท่อลงต่ำ เพื่อป้องกันเศษท่อทองแดงเข้าไปในท่อ การตัดท่อที่ไม่ถูกต้อง อาจทำให้รอยตัดเอียงเป็นคลื่น หรือขรุขระ ที่อาจส่งผลทำให้เกิดการรั่วซึมได้ในอนาคต สำหรับการบานแฟร์ซึ่งมีเครื่องมือที่ใช้ในการบานแฟร์ที่นิยมใช้อยู่2ยี่ห้อคือ 1. Imperial 2. Rigid ซึ่งระยะความสูงของท่อใช้ในการแฟร์กับตัวจับท่อของแต่ละยี่ห้อมีความแตกต่างกัน ผู้ติดตั้งจึงควรศึกษาคู่มืออย่างละเอียดก่อนเสมอ ยึดท่อเข้ากับตัวจับให้แน่น ปรับท่อให้อยู่ตรงกลางของตัวจับ และทำการขันตัวจับให้สุด ตรวจสอบว่าแฟร์มีขนาดที่พอเหมาะ ไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป ผิวหน้าเรียบไม่มีรอยหยักหรือขรุขระ ซึ่งลักษณะการบานแฟร์ที่ดีก็คือ ต้องสามารถเลื่อนแฟร์นัทลงมาได้พอดีโดยที่ไม่ต้องฝืน ในกรณีที่ต้องมีการดัดท่อ ให้ใช้เครื่องมือการดัดท่อ โดยวัดระยะและองศาที่ต้องการดัด กรณีที่มีฉนวนหุ้มท่อ ใช้คัตเตอร์กรีดฉนวนบริเวณที่จะทำการดัดท่อออก สอดท่อเข้ากับประแจดัดท่อ แล้วดัดท่อให้ได้ตามมุมที่ต้องการ ทากาวบริเวณรอยต่อฉนวน ใช้เทปพันท่อทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน อย่าลืมรักษาระดับของท่อน้ำทิ้งให้อยู่ในแนวระนาบ หรือลาดเอียง ต่อท่อเข้ากับปลายทั้งสองด้าน โดยขันปลายท่อทั้งสองให้แน่นด้วยมือ แล้วจึงใช้ประแจขันให้แน่นอีกทีหนึ่ง เพื่อความมั่นใจในความแน่นหนาของรอยต่อท่อ สำหรับผู้ติดตั้งที่ยังไม่ชำนาญงาน ควรใช้ประแจทอร์กขันให้แน่น โดยแรงที่ใช้ให้ดูอ้างอิงจากตารางคู่มือการให้บริการ ขั้นตอนต่อมาก็คือ การต่อสายน้ำทิ้งเข้ากับปลายท่อน้ำทิ้ง โดยต้องทากาวเชื่อมท่อ เพื่อป้องกันการรั่วซึมที่รอยต่อของท่อน้ำทิ้งกับสายน้ำทิ้ง หลังจากนั้นให้ทำสูญญากาศเพื่อดูดอากาศและความชื้นออกจากระบบ ซึ่งการทำสูญญากาศมีดังนี้ ให้ต่อแมนิโฟเกรดด้านแรงดันต่ำ สายสีน้ำเงินเข้ากับวาล์วบริการ สายกลางของเกจสายสีเหลืองเข้ากับตัวเครื่องทำสูญญากาศ ให้ตรวจเช็คดูว่าวาล์วด้านแรงดันสูงอยู่ในตำแหน่งปิด และเปิดวาล์วด้านแรงดันต่ำจนสุด เปิดเครื่องทำสูญญากาศและทำสูญญากาศนานประมาณ 5 นาที เข็มวัดความดันที่อ่าน จะได้อยู่ที่ค่า 101 กิโลปาสคาล หรือ 29 นิวปรอท ปิดวาล์วทางด้านแรงดันต่ำ และปิดเครื่องทำสูญญากาศ เพื่อตรวจสอบรอยรั่วเบื้องต้น รอประมาณ 5 นาที หากเข็มวัดความดันเพิ่มขึ้นจากตำแหน่งดังกล่าว แสดงว่ามีรอยรั่วที่จุดต่อของท่อ ให้ทำการแก้ไขและทำสูญญากาศต่อไปอีก 15-30 นาที ปิดวาล์วทางด้านแรงดันต่ำ ค่อยปิดเครื่องทำสูญญากาศ ทำการตรวจสอบรอยรั่วซึมอีกครั้งประมาณ 15 นาที ถ้าไม่พบการรั่วซึมให้ปิดวาล์วบริการทั้งสองด้าน โดยใช้ประแจหกเหลี่ยมคลายออกจนสุด ปิดฝาวาล์วบริการ และทำการทดสอบรอยรั่วซึมที่รอยต่อทั้งชุดภายในและชุดภายนอกด้วยฟองสบู่ หากไม่พบว่ามีการรั่วซึมหลังจากการตรวจสอบ ให้ทำการพันท่อในจุดที่เหลือให้เรียบร้อย ก่อนต่อสายไฟให้เตรียมสายไฟที่ใช้ต่อระหว่างชุดภายในและชุดภายนอก ซึ่งการเลือกใช้สายไฟและการปลอกฉนวนของสายไฟ ให้เป็นตามที่ระบุไว้ในคู่มือการติดตั้งและคู่มือการใช้บริการ การต่อสายไฟที่ชุดภายในและชุดภายนอก จะต้องต่อสายดินก่อน สายไฟและสายศูนย์ทุกครั้ง ต่อสายไฟที่ชุดภายในและชุดภายนอก ให้หมายเลขและเครื่องหมายที่จุดต่อตรงกันและยึดให้แน่น ต่อสายไฟจากแหล่งจ่ายเข้ากับตัวเครื่อง เปิดไฟเข้าเครื่อง โดยสังเกตที่หลอดไฟ Operation จะกระพริบ เริ่มทดสอบการทำงานเครื่องปรับอากาศ โดยที่กดปุ่ม On Off ที่รีโมทควบคุม หรือกดปุ่ม Reset ที่จุดภายใน หลังจากนั้นประมาณ 3 นาที คอมเพรสเซอร์และมอเตอร์พัดลมชุดภายนอกจะเริ่มทำงาน การพันท่อไม่ควรพันแน่นจนเกินไป เพราะจะทำให้ความหนาของฉนวนหุ้มท่อบางลง และอาจทำให้เกิดปัญหาหยดน้ำเกาะบนบริเวณฉนวนได้ ในกรณีที่ใช้รางครอบท่อ ให้พันเทปเฉพาะบริเวณที่เป็นรอยต่อของท่อก็เพียงพอ หลังจากนั้นให้เครื่องปรับอากาศทำงานต่อเนื่อง เป็นเวลาประมาณ 15 นาที จากนั้นตรวจวัดแรงดัน การติดตั้งรีโมทควบคุม จะต้องติดตั้งในจุดที่จะสามารถส่งสัญญาณไปยังชุดภายในได้สะดวก ในที่นี้แนะนำให้ติดตั้งไว้ด้านล่างของชุดภายใน ทั้งนี้เพื่อให้ฟังก์ชันการทำงานบางฟังก์ชัน ซึ่งต้องอาศัยการส่งสัญญาณจากรีโมทควบคุมไปยังชุดภายในโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญคือ ผู้ติดตั้งควรแนะนำและอธิบายการใช้งานให้กับผู้ใช้ รวมถึงวิธีการถอดประกอบและการทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศ การถอดล้างแผ่นกรองอากาศ การใช้งานของเครื่องปรับอากาศ การใช้เครื่องรีโมทควบคุม และการติดต่อกับบริษัทในกรณีเครื่องเกิดปัญหา ส่งมอบรีโมทควบคุม คู่มือการใช้งาน และบัตรรับประกันให้กับผู้ใช้ และกรอกข้อมูลของผู้ใช้ในบัตรรับประกันสินค้า และส่งกลับมายังบริษัท